ที่สำคัญตัวศูนย์แปดจะต้องเชื่อมบลูทูธแต่ของเราไม่ต้องเชื่อมไม่ต้องเชื่อมเสียบได้เลย
อื
เดินกลางท้องถนนนี่ก็คือไม่ได้ยินอะไรแล้วนะได้ยิน
ม
อืม
แต่เสียงเพลงเพราะว่าเขาบอกเลยว่าเบสหนักเสียงใสไม่ชัดจริงๆเป็นยังไงล่ะ
แต่เป็นยังเป็นรองอันนี้อยู่
อ่า
อ่ายังเป็นรอง
สีขาวไม่ต้องนี่เดี๋ยวนี้เขาต้องเป็นสี metallic เงิน
อื
อ่ะพอแล้ว
ม
Pacific Blue อาเว
อันนี้ก็เป็นมินิมอลนะคะ
เออเออ
เออ
พอแล้ว
มินิมอลเกินแทบไม่ได้พูดอะไรแล้วมั้ง
สวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดีคร
ครับ
ะกลับมาพบกับรายการโต
ับ
กะโม
กะโม วันนี้นะคะ เรามา ให้ฉันก่อน วันนี้เรามาหูฟัง Type C และหูฟัง iPhone ใช่ไหมคะทุกคนขาใช่ไหมใช่ไหมมีมี
ใช่เลย
ใช่ก็ได้
มี รอบนี้ให้คนละ สี่สิบวินาทีเหมือนืเดิมอ่ะก่อนอื่นก่อนจะเริ่มเกมแนะนำตัวกันก่อนค่ะ
อ ม
สวัสดีครับเอิร์ธครับ
สวัสดีค่ะทรายค่ะ
อ่า
สวัสดีครับอาร์ตครับ
เออ
สวัสดีค่ะ ออมค่ะ
เดี๋ยวดูเลยว่าหน้าใหม่สองคนเนี้ยเขาจะแบบว่าได้หรือเปล่า
สู้ๆนะสู้ๆ
แก
ใคร
สู้ๆนะ
นะ
อยากเริ่ม
เป็น
แก
ก่อน
กำลังใจ
ขอคันนิดนึงได้ปะ ให้พี่แป้งมาได้ปะ
อ่ะว่ามาเลยพูดว่าไม่ได้พูดแล้วมันเขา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 มาคัดอะไรเกมเขาอัดไปแล้ว
เออเห็นไหมบอกแล้วว่ามันแรง
เออก็ในฐานะที่อยู่มานานกว่านะครับทั้งสองคนก็
ค่ะ
ให้น้องอาร์ตเริ่มก่อน
อ่ะน้องอาร์ตเริ่มก่อนรอบแรก
เออ เราเราเราไม่ได้แก่เนาะเรามาถึงเราทำงานเออ
อ๋อ ใช
รอบแรกพร้อมไหมมาออกมา
่
ออกมา พร้อมแล้วเริ่มเลย ยังเริ่มยัง
อยาก
อันอันนี้นะ
ยังไม่เริ่ม
เริ่ม
พร้อมแล้วก็นี่
เริ่มยัง
เออพร้อมแล้วก็บอก
เอายัง
เริ่มเลย อ่า นี่เป็นหูฟัง Lightning นะ
ก็เห็น
มันดีกันยังไง อันนี้ต้องต้องต้องเชื่อมบลูทูธป่ะพี่
อืม อ้าว
เอ๊ะเชื่อมไหมนะ
เอาล่ะเอ๊ะเอ๊ะ
เชื่อมนะ ใครใช้ซื้อไปแล้วไม่ยอมเชื่อมบลูทูธนี่ บอกเลยว่า
อื
เสียงไม่ติดนะ
ม
อีหยังวะ
เออ Type C Type C นี่ติดบลูทูธป่ะเนี่ย
ตึงตึง
ต้องเชื่อมบลูทูธป่ะเนี่ย
โอ้โหอย่าเดี๋ยวเราเราจะไม่พูด
โคตรอ่อนอ่ะ
มี
เดี๋ยวเจอเลยเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอเลย
เอาอีกเจ็ดวิสู้เขาลูก
เออ เบ็ดแน่นกว่าแน่นอน เพราะว่าแบบเป็น
เออ
Lightning ไง
อ่าหมด
อ่าเชิญกลับนั่งที่ค่ะ
หมด รอบแรกกับ
นี่เลยเหรอ นบนภา
เนี่ยน่ะเหรอ นบนภา
ในยุคเศรษฐกิจมันไม่ฟื้น ถ้าแกไม่มีที่ไป อยากจะแบกหน้ากลับมาทำงานที่นี่ก็เชิญ ฉันขอแกไว้อย่างนะว่าขอให้แกแค่ทำงานบนโต๊ะ อย่าได้ตะกายขึ้นมาทำงานบนเตียงกับผัวฉันอีก
นี่เหรอ iPhone เออ
รอบแรกกับ <laughs> หูฟัง iPhone ผ่านไปไม่ได้ดีเท่าไหร่ <laughs> เพราะว่าเพราะว่ายังยืนถามอยู่เลยว่าเชื่อมบลูทูธไหม
หยุดไหม
อ่ะบอกก่อนเลย
ขออภัยแทนน้องด้วยนะคือน้องยังใหม่จริงๆน้องไม่รู้อะไรเลย
บอกก่อนเลยว่า ฟัง
ฟังฟังเขาก่อน
ฟังก่อน บอกก่อนเลยว่าตัวนี้ต้องเชื่อมบลูทูธนะคะและรับประกันหนึ่งปีเต็ม
อ๋อ
มีสแกนด้านข้างเป็นวิธีใช้นะคะทุกคนค่ะ
ถูกต้องใช่ค่ะ
ตัวนี้เสียงใสอะอะบอกเลยแค่นี้จำนะคะจำจำพิธีกรไว้
โหเธอ หวานเจี๊ยบ
หาซื้อได้ที่ Gizmo Shop online นะคะอ่ะไปคนต่อไปใครจะออกมา
ใคร
ฉันออกก่อน
โอเคได้
อ่ะได้เลย
ได้เลยพี่สายสู้ๆพี่สายสู้ๆ
ฟังก่อน ได้ค่ะ
พี่ชายเริ่มยังพร้อมยัง
เริ่มเริ่มได้เลยค่ะ
อ่ะ
ก็สำหรับตัวนี้นะคะที่เป็นของ Android Type C นะคะ ซึ่งเป็นโทรศัพท์เป็นหูฟังรุ่นที่ทุกคนอะใช้กันอยู่แล้ว รุ่น Type C น่ะแบบขายเกลื่อนในตลาดมาก และยิ่งเป็นแบรนด์ของเราด้วยนะคะ คุณภาพเสียงดีเยี่ยมและไม่ต้องเชื่อมบลูทูธจากแค่เสียบก็ฟังได้ง่ายมากแค่นี้เองและที่สำคัญเซเว่นค่ะทุกคนเดินเข้าไปที่เซเว่นแล้วซื้อหูฟังตัวนี้ได้เลยนะคะ
Very good
แค่นี้สบายมากแถมยังมีจุ๊บหูฟังมาให้ด้วยคุณมีหรือเปล่าคะมีแถมไหม
ไม่จำเป็น
อ่ะดูของดิฉันนะคะ ทั้งจุกทั้งสีมีให้เลือกโอเค
อ่ะหมดเวลาหมดเวลาน้องมนให้ฝากหน่อยสำหรับตัว Type C ตัวเนี้ย
อ่าอย่างอย่างทรายใช่ไหมคะทรายก็ใช้โทรศัพท์รุ่นที่เป็น Type C เหมือนกัน ตัวเนี้ยทรายก็ได้ลองใช้แล้ว คือเสียงเนี่ยมันค่อนข้างดีเลยทีเดียว แล้วก็ไม่รู้สึกว่าใส่แล้วเนี่ยมันบาดหรืออะไรเลย เพราะฉะนั้นนุ่มหูมาก ลองซื้อได้เลยค่ะ
อืมเป็นยังไงตัวตึงของเรา
ก็งั้นงั้นแหละ
ก็
อ๋อทีมอ๋อทีม
เราทีมเดียวกันค่ะ
อ๋อทีมเดียวกัน
อย่าตีกันค่ะอย่าตีกัน
เอออย่าตีกันเนอะ
รอบต่อไปเป็นรอบสุดท้ายของหูฟัง iPhone กรุณาทำให้ดีที่สุดนะคะเพราะว่า
อ่า ต้องแก้ตัวนะคะ
น้องได้ไอ้นี่ไปแล้วได้ทำการผิดพลาดไปแล้วครั้งยิ่งใหญ่โอเคมาเริ่มเลยค่ะพี่อ้อมมาพี่อ้อมค่ะเชิญค่ะเดี๋ยวเริ่มเลย
แก อันนี้
เอายังเริ่มยังพร้อมยังสี่สิบวิ
แป๊บนึงนะ
หนึ่งสองสามเริ่ม
สู้ๆ
ค่ะ อันนี้เป็นหูฟัง iPhone นะคะ ใช้ได้สะดวกค่ะ ดีไซน์สวยค่ะ ใช้ง่ายค่ะ
อืม
เพราะว่าเป็นก็สามารถบลูทูธต่อแล้วก็
อาจารย์หักคะแนนเลยค่ะ
หาซื้อที่เซเว่นนะคะ
อาจารย์เพื่อนไม่ทำงานกลุ่มค่ะ
ดีมันดีกว่า Type C ยังไง
ไทซีเหรอคะก็
ดีกว่า Type C ยังไง
เออ อ่า เอาล่ะ
ไม่รู้
เอาล่ะ
เจ๊ง เริ่มรอบใหม่
เดี๋ยวเดี๋ยวขอดูขอดูบ้าง หมดเวลา หมดเวลา ทำได้ดีมาก
ก็อย่างที่บอกนะครับผมว่าหูฟัง iPhone เนี่ยก็ดีเหมือนกันนะครับ
อื
ใช่
ม
คือจริงๆมันเป็นรุ่นที่ดีนะคะหูฟัง
ใช
iPhone ตัวนี้เนี่ยมันเป็นรุ่นที่หาซื้อง่ายแล้วจริงๆอ่ะประเทศไทยของเราเนี่ยไม่ว่าจะไทยอ่า
่
iPhone หรือว่า Type C ต่างๆเนี่ยเป็นรุ่นที่เราได้ใช้เยอะอยู่แล้วในตลาดเพราะฉะนั้นนะคะไม่ต้องห่วงเลยเรื่องคุณภาพนะคะ
ใช่ อืม เนี่ยเห็นไหม พิธีกรไม่ได้ขายของ
ห่วงเรื่องอื่น
เออ
ทำหน้าที่แทนพิธีกรแต่พิธีกรไม่ได้ขายของเลย
ยังไง ก็ เทปหน้าเนี่ยก็คงจะไม่ต้องเจอโยโมนแล้วล่ะค่ะเดี๋ยวจะเป็นพิธีกร
ใช่เดี๋ยว
ใช่ครับ
ทรายมาแทน
จำไว้เลยนะครับทุก
ได้
ใช่
เทป
คน
ค่ะ
เทปต่อไปเริ่มเลย
ต้องจำไว้
ใช่ค่ะ
ค่ะคนสุดท้ายของไอซีพี่เอิร์ธค่ะ มาพี่เอิร์ธ
รอบนี้ขอไม่เล่นนะครับ
โอ
เพราะว่าจะจริงจั
เออ
้
งมาก
เอายัง เริ่มยัง
ขอจริงจังเลยค่ะ
ครับผม
อ่ะ
ก็อย่างที่พูดพี่จายพูดไปหมดแล้วนะครับผมว่าหูฟัง Type C ของ Gizmo เนี่ยมันดีมากจริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่อง
เอาที่ยังไม่พูด
สี สีของเรามีเยอะกว่า ศูนย์แปด นะจ๊ะสี ศูนย์แปด เนี่ยมีแค่สีขาวที่สำคัญตัว ศูนย์แปด เนี่ยราคาแพงกว่าตัว Type C อีกนะ
อ
ที่สำคัญตัวศูนย์แปด
ืม
จะต้องเชื่อมบลูทูธแต่ของเรา ไม่ต้องเชื่อม ไม่ต้องเชื่อมเสียบได้เลย แล้วเป็น in-ear อัดแน่นในหูเราแบบ
อื
เดินกลางท้องถนนนี่ก็คือไม่ได้ยินอะไรแล้วนะ
ม
ได้ยินแต่เสียงเพลง
อืม
เพราะว่าเขาบอกเลยว่าเบสหนักเสียงใสไม่ชัดจริงๆเป็นยังไงล่ะ
อื ม
มันดีขนาดนี้
หมดเวลา
เหลืออ๋อหมดแล้วไม่ทันตอนแรกว่าจะตอนแรกว่าจะเอาสิบวิสุดท้ายไว้บัฟฝั่งนี้แต่ว่า
หมดเวลาอ่ะฝากฝาก
ตา
อืม
ไม่ทัน
ย
ฝากไว้หน่อย
ก็อย่าลืมนะครับผมหูฟัง จี เอส ศูนย์หนึ่งศูนย์ หูฟังคุณภาพเบสหนักเสียงใสไม่ชัดแอะ
แต่เป็นยังเป็นรองอันนี้อยู่
อ่า
อ่ายังเป็นรอง
สีขาวไม่ต้องนี่ เดี๋ยวนี้เขาต้องเป็นสี metallic เงิน
อ
อ่ะ พอืแล้ว
ม
Pacific Blue อาเว
อันนี้ก็เป็นมินิมอลนะคะ
เออเออ
เออ
พอแล้ว
มินิมอลเกินแทบไม่ได้พูดอะไรแล้วมั้งเมื่อกี้
แบบได้กับ
เอาเป็นว่า
แบบได้กับทุกสไตล์นะคะ
มันก็มินิมอลเกิน เมื่อกี้คือคือมินิมอลจริงๆนะ น้อย แต่มาก
ไม่
ฉันฉันขอร้องให้ฉันได้พูดบ้าง ฝากไว้นะคะสำหรับหูฟังของ Gizmo ทั้ง สอง ตัวเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Type C หรือ Lightning หาซื้อได้แล้วที่ เซเว่น อีเลฟเว่นหรือ
ใช่
Gizmo Shop online นะคะ หรือหน้าร้านทั้ง สาม สาขาเลย เซ็นทรัลพระรามสอง เซ็นทรัลปิ่นเกล้า และเซ็นทรัลรามอินทรารอบนี้ใครแพ้ใครชนะให้คนดูตัดสินกันเนาะ ให้คนดูตัดสิน
ก็ไม่ต้องให้มันพูดเยอะนะคะเพราะหน้ามันก็ออก
ให้คนดูตัดสินดีกว่า โอเค วันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ
สดีครับ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
เฮ้